พาไปดูน้องตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เขาเอาขนมแห้งมาให้กันไงมันไม่ได้ไง แต่เราจะไปกล้าบอกเขาหรอใช่ไหมล่ะ อันนี้เอาถั่วมาให้น้อง อันนี้ถั่วลูกอะ ถั่วเร็ว เอาถั่วเร็ว ไปไหนนะ อันนี้ถั่วนะลูกไม่ใช่ขนมนะ เราให้ไว้ตรงไหนได้ถั่วเร็วมา ใส่ไว้ตรงนี้ให้นะ เอาใส่ไว้ตรงนี้ให้นะคะทุกคน ตรงนี้ ถั่วแล้วลูกอ่ะอันนี้ถั่วแล้ว โอ้ยมีหลายตัวทุกคนนี่ ถั่วลูกถั่ว หนูต้องกินถั่วลูกกินอย่างอื่นไม่ได้ ถั่ว ตัวอื่นแล้วลูก เดี๋ยวนะ เอาไหมถั่วไหมลูกเอาไหม ถั่วถั่วถั่ว อย่างอื่นกินไม่ได้นะลูก ขนมแห้งอะมันไม่ดีต่อสุขภาพ เราก็จะไปห้ามเขาไม่ได้เนาะทุกคนที่เขาเอาแบบเอามาให้อย่างเงี้ย เราไม่ได้รู้จักเขาอย่างเงี้ย เราจะไปบอกเขาว่าแบบ ห้ามเอาขนมให้น้องอย่างเงี้ยเราก็ ไม่กล้าพูดนะคะเดี๋ยวเขาจะชกหน้า เดี๋ยวไปต้นนู้นแป๊บนึงนะคะทุกคนมีน้องรออยู่อีกต้นหนึ่ง อันเนี้ย เอาลูกมา ถั่วแล้วถั่วถั่ว เร็ว เอาไม่ลงมาเอาวางไว้ให้ตรงนี้นะ เอาไว้ให้ตรงนี้นะ เอาไว้ในรูแล้วนะ ตรงนี้ ตรงนี้กำลังกิน แล้วตัวนี้ไหนลูกอ้าว นี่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 จะไปไหน อิ่มแล้วเหรอ เข้ามาในพุ่มไม้แล้วทุกคน อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วอ่ะอันนี้ลงมา กินก็อยากกินแอบก็อยากแอบ ตอนนั้นไม่ตัวนะทุกคน อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายลงมา กลัวน้องแบบ ที่เขากินขนมแห้งอะที่คนเอามาให้อะ โคตรกลัวเลย บางทีน้องเขาก็ไม่รู้ไงมันอาจจะได้รสชาติอร่อยอย่างนี้แหละ ทีนี้เดี๋ยวน้องจะติดแล้วก็ เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ปากและฟันนะคะ ต้องกินถั่วเท่านะคะทุกคน อย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ กินถั่วกินผลไม้นะคะ พวกขนม ขบเคี้ยวที่มีผงชูรสที่มีเกลือไม่ได้นะคะ มันเป็นอันตรายต่อ ต่อกระรอกนะคะ เขากินได้เป็นพวกผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ผลไม้แล้วก็พวกถั่วต่างๆนะคะ ถั่วชนิดต่างๆ ผลไม้บางชนิดก็ กินไม่ดีต่อสุขภาพน้องเหมือนกันค่ะ บางคน เอาความสะดวกเนาะ ซื้อแบบพวก ขนมขบเคี้ยวที่มีผงชูรส อันตรายมากเลยนะคะ น้องฟันผุฟันอะไรแล้วก็ มีหลายตัวที่ป่วยนะคะ มีน้องบางคนที่เขาเป็นพวกสัตวแพทย์น่ะ เขาก็มาเลี้ยงเหมือนกันเนาะ แล้วก็ บางคนเขาก็เอาน้องไปรักษานะคะ เพราะว่ามันป่วย เขากินอาหารพวก กินอาหารพวก พวกเนี้ย ไม่ได้เลย อันนี้ติดรั้ว อันนี้กำลังจะเดินกลับ วันนี้ที่คอนโด เอ่อ เขาประกาศไฟดับตั้งแต่สิบโมง ถึง ถึงบ่าย บ่ายสามเนาะ ก็เลยออกมาข้างนอก ก่อน เดี๋ยวไปดูตัว ตัวนู้นเขากำลังแต่งตัว เหมือนอิ่มแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เช็ดมือเช็ดปากใหญ่แล้ว ตัวนี้ยัง เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เรา รู้คนไทยใจดีเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ ไม่กล้าบอกเนาะ เราแบบ พูดไม่ได้อะ ใช่เปล่าล่ะ เดี๋ยวรอให้อาหารน้องตรงนี้อีกเม็ดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้น น้องมีหลายตัว อิ่มยังลูก เดี๋ยวให้อีกเม็ดหนึ่งนะ เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะ เอาทิ้งเอาไว้ให้ไม่ได้นะลูก เอาทิ้งไว้ให้ไม่ได้ เดี๋ยวให้น้องอีกเม็ดหนึ่งจะเดินไปตรงโน้นนะคะ ตรงที่เมื่อกี้น้องเขาเอา พวกไอ้นี่ไปให้อ่ะ พวกของ ขบเคี้ยวเนาะ ไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวถ้าหนูยังอยู่นะเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง ตรงโน้นแป๊บนึง เห็นไวๆ เห็นกระจ้อนนะคะทุกคน กระจ้อน อะไรนะคะ น้องตัวนู้นอิ่มแล้วขึ้นไปข้างบน แล้วก็ เดี๋ยวพาเดินไปตรงนู้นอะเมื่อสักครู่มีคนเอามาให้เนาะแต่ว่า นี่นี่นี่ ต้นนี้ที่ใส่อาหารไว้ใน ในรู กินเกือบหมดแล้วนะคะ ที่ที่ใส่ไว้ตรงเนี้ย ที่ใส่ไว้ตรงเมื่อกี้ เขากินเกือบหมดแหละ เดี๋ยวจะไปดูต้นโน้นนะคะที่ ที่เห็นมีคนเอา เอา ขนมซองให้น้องอ่ะ แต่เราก็ไม่กล้าบอกเนาะ ว่ามันให้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะว่าเรา เป็นอะไร มีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย เราหาว่าเราสอใส่เกือบ <laughs> ไม่ได้ <laughs> เราจะรู้สึกแบบเออ นี่ต้นเนี้ยต้นที่พี่จุ๊บเคยมาให้ตอนนั้นน่ะที่เยอะๆหนู ของอาหารอย่างนั้นมันกินไม่ได้หนูต้องกินถั่วมา มาเร็ว มากินถั่ว เนี่ยเห็นน้องสองตัวแล้วนะ กินถั่วมา กินถั่ว เอาลูกอ่ะ กินถั่ว เดี๋ยวจะกลับแล้ว คว่ำคว่ำไปเลย ว่าแล้ว ไม่ได้ ต้องเก็บหมดแล้วทุกคน น้องทำคว่ำ เดี๋ยวนกมันมากิน เลยไม่จำเป็น ที่น้องได้ไป น้องไม่อยู่ตรงนี้ แอบแอบ ตรงโน้นก็เป็น เดี๋ยวลงไปนั่งกินข้างล่าง ไปหาน้องตัวนี้ก่อนนะคะ ไปตรงนู้น ตัวเนี้ยเคยเจอบ่อยนะคะ สบตากันหน่อยสิ อุ้ยน้องเป็นแผล เหมือนกัดกันอะ อันนี้ลูกอะ มา อย่ากัดกันนะลูก ห้ามกัดกัน น้องบางทีมันก็แบบตัวเล็กนะ อย่ากัดกันนะลูก ห้ามกัดกัน จะได้เวลาเปิดน้ำสปริงเกอร์อีกแล้วนะคะทุกคน ก็จะเป็นเวลากลับของเราแล้วแหละ เราไปดูน้องตรงนู้น แต่เหมือนช่วงนั้นที่แบบจะกลับแล้วน้องมาเยอะเนาะ ตัวนี้อ้วน แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนู้นนะคะ สองตัว คือแบบเห็นน้องก็น่าสงสารคุณแม่หกไปแล้ว ตาย นกมันก็ได้หมดสิลูก น้องมันคว่ำอ่ะ <laughs> ตายแล้ว ใครจะได้กินล่ะลูก โอ้โห นกมันมาลุมตายเลย นกน้อง ไม่ทันน้องนะทุกคน เกี่ยว น้องเกี่ยวคว่ำนะคะ แล้วก็ตัวอื่นจะไม่ได้กินไปด้วยนะคะ เพราะว่านกเขาห้ามให้นก นกมันก็จะมาแย่ง งั้นเก็บ น้องมันก็เล่นอยู่นะ แต่ให้ไม่ได้ไง เดี๋ยวโดนปรับนะ ดูสิ เธอทำคว่ำเนี่ย คนอื่นก็เลยไม่ได้กินเห็นไหม หมดแล้วด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามีอีกครึ่งถุง มีน้องเขามาถามหาซื้อไง ก็เลยให้น้องคนนั้นเขาไปเนาะ เขาบอกผมมา ผมหาที่ซื้อไม่ได้ พี่ไปซื้อมาจากตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยแบบ อืม บอกว่าแถวนี้ไม่มีขายหรอก ที่ซื้อมาเองเนาะ ก็เอามาแบ่ง แบ่ง เลยแบ่งให้น้องเขาไป ก็ อ่า ให้น้องเขาไป แบ่งให้น้องเขาไป เพราะเราก็มาเรื่อยๆนะ เราซื้อ เราซื้อมาเป็นแบบเป็นถุง เราซื้อมาแบบเป็น เป็น เป็นถุง ถุงใหญ่อะเนาะ น้องตกใจ หมดยังลูก คุณจะเกี่ยวแรงนะ คว่ำแล้วไม่ได้กินนะลูก เอาไอ้ตัวแสบที่เกี่ยวเมื่อกี้ อย่าเกี่ยวแรงสิลูก เออ กินต้องเผื่อแผ่ชาวบ้านเขา คว่ำแล้วก็ อดหมดเลย คว่ำหมด ไม่มีใครได้กินนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องกลับแล้ว หมดละ ตัวนี้สุดหล่อนะ สุดหล่อสุดสวยไม่รู้อะ อืม ยังไม่ขึ้น ยัง ยังไม่อิ่ม อ่ะน้องตัวเล็กเนี่ยเป็นแผล น้องเหมือนโดนกัดมานะทุกคน ตัวเล็กเนี่ย น้องเป็นแผลแบบเหมือนเลือดเลือดออกจากน้อง ตัวนี้วิ่ง ตัวนี้วิ่งมาหาเนาะ น่าจะหิว แต่ดีๆลูกอย่าเกี่ยวคว่ำ ตัวอื่นจะไม่ได้กินไปด้วย วันนี้เยอะอยู่นะทุกคน เดี๋ยวไปหาตัวนี้แป๊บนึง เดี๋ยวเกี่ยวแรงสิลูก เดี๋ยวคนอื่นยังไม่ได้กินไปด้วย ไหนตัวเล็ก ตัวเล็กไม่ลงเหรอ ตั้งท่ารอ กลับมาตัวนี้กัน อย่าเกี่ยวแรงนะลูก เดี๋ยวคว่ำ เห็นตอนนั้นแม่ตัวที่อ้วนๆหล่อๆสีหล่อๆเนี่ย รอตั้งท่ารอ น้องตัวเล็กที่เป็นแผล เดี๋ยวให้เขากินให้อิ่มก่อน เขาจะมีเลือดออกตรงแขน ทุกคนเห็นปะ ข้างๆจักรแลเขาอะ จะมีรอยเลือด อันนี้ไอ้ตัวแสบที่ทำความเมื่อกี้นี้ ไอ้แสบ ไอ้แสบ ไอ้แสบดีๆ อย่า อย่าเกี่ยวไอ้แสบ ไอ้นู้นไม่ลงมา ไอ้ตัวนี้ตัวแสบ อ่ะแสบ อ่ะ เอาลงมาอีกแสบ เกี่ยวความมาไอ้แสบเนี่ย นี่ตัวแสบ <laughs> ถ้าเปลี่ยนชื่อเขาให้ให้ชื่ออะไรไม่รู้ เราเปลี่ยนชื่อให้ไปแล้วเป็นไอ้แสบ ไอ้น้องแสบ เดี๋ยววนอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็หมดอ่ะ กูไม่หกอีกแล้วนะ เธอมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ฉันก็ไม่ได้จับแน่น เอาลงมาเอา เอาลงมาเอา เพื่อนยังไม่ได้กินเอาอ่ะ เก็บ อ่ะ อ่ะ คว่ำหมดเลย สองรอบแล้วเนี่ย น่าจะต้องแบบกลับแล้ว น้องบอกว่า กลับสักทีสิ เธอคว่ำไปสองรอบแล้ว ไม่ได้ห่วงอะไรนะ ห่วงนกมันจะมากินเนาะ มันผิดระเบียบ เราก็ต้องเก็บนะคะทุกคน ไป พอแล้วนะ ไปหาตัวอื่นละ จับแน่นๆแล้วคนเนี้ย จับแน่นๆแล้ว จับแน่นๆแล้ว จะกลับแล้ว อันนี้คือกลับจริงเนาะมันหมด เพราะมันหมดแล้วทุกคนน้องมันทำคว่ำด้วย ไอ้ตัวนี้คว่ำรอบหนึ่งไอ้ตัวนั้นคว่ำอีกรอบหนึ่ง เราก็จับหลวมๆเพราะว่าเรากลัวน้องมันกัดเนาะ ก็เลยแบบอ่ะ อ่ะไอ้น้องตัวที่เป็นแผล อ่ะลูกอ่ะ อ่ะแล้ว อ่ะอ่ะสุดหล่อไอ้บิ๊กบิ๊กตัวใหญ่ๆอ่ะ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  อันนี้ตัวใหญ่ แม่จะกลับแล้วนะ แล้วมันจะหมดแล้ว เพราะเดี๋ยวเขาจะเปิดน้ำแล้วนะทุกคน เปิดน้ำแล้ว อ่ะ เดินรอบสุดท้ายแล้วนะ รอบสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาจะเปิดน้ำแล้ว เขาจะเปิดน้ำแล้วไปแล้วนะทุกคน เขาเตรียมเปิดน้ำแล้วนะคะก็เดี๋ยวเดินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเอามาให้น้อง เอามาให้น้องนี้อีกทีนึงน้องอ้วนเนี่ย แล้วก็น้องที่เป็นแผล น้องที่เป็นแผลเนี่ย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 น้องที่เป็นแผล เนี่ยเขาเลือดเลือดออกตรงนี้เห็นปะ เขาเป็นแผลเนี่ย เหมือนกัดกันหรืออะไรไม่รู้ เขาเป็นแผล เอาไหมลูก จะไปแล้วนะ กินให้อิ่ม เขาเป็นเลือดออก เพราะเดี๋ยวจะไปแล้ว เขาเปิดเปิดน้ำแล้วก็จะอยู่ไม่ได้แล้ว เอาอีกไหมอ่ะ เราจะไปแล้วนะ โอเค ไปแล้วนะ ไปนะลูกโอเคบ๊ายบาย ไปแล้วนะลูกอ่ะบ๊ายบาย เอารดน้ำแล้ว กลับกันค่ะทุกคน กว่าจะถึงก็คิดว่าเอ่อ ไฟที่บ้านเนาะน่าจะมาพอดีเนาะ